กราบสวัสดีครับนะครับศึกจ้าวมวยไทยวันที่20 ธันวาคม 2568 ชกกันทั้งหมดเนี่ย4คู่นะครับเริ่มต้นที่คู่แรกเนี่ยเป็นลาวีลูกสวนเจอกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีคู่นี้ตกลงชกกันที่พิกัด123 ปอนด์นะครับขณะที่คู่ที่2เนี่ยเป็นบุตรีสอบุญมีฤทธิ์เจอกับวัชรพลไลซิ่งมวยไทยคู่นี้ตกลงชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะฮะขณะที่คู่ที่3เนี่ยเป็นคู่เอกเพชรป่าศักดิ์แก้มือล้างตาเจอกับก้านรงค์นะครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นเพชรป่าศักดิ์เนี่ยที่ชนะไปได้ในครั้งนั้นนะครับครั้งนี้การลงจะแก้มือได้ไหมเดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับเจอกันพิกัด117 ปอนด์นะครับขณะที่คู่ที่4เนี่ยปิดท้ายรายการครับข้ามศึกข้ามสายนะครับไซโยกเนี่ยปกติชกอยู่กลางคืนนะครับ ชกอยู่สิงห์ป่าตองนะครับขณะที่โอโปเนี่ยก็ชกอยู่ในศึกมวยไทย5ยกอยู่ในกทมของเราอยู่แล้วนะครับนะตกลงชกกันที่พิกัด124 ปอนด์นะครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยนะครับพร้อมกันนี้ครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจของเราไว้ด้วยนะครับเพจของเราเนี่ยทำขึ้นมาให้คนรักมวยชอบมวยเชียร์มวยลุ้นเชียร์ไปด้วยกันนะครับเริ่มต้นกันที่ลาวีลูกสวนเนี่ยนะครับอายุ21 ปีนะครับสูง167เซนติเมตรจากกรุงเทพมหานครนะครับชกสถิติอาชีพไปแล้วเนี่ย42 ไฟต์นะครับเป็นมวยต่อยหมัดเตะขาได้หนักหน่วงรุนแรงบูดุดันนะครับก็เป็นมวยที่ค่อนข้างที่จะอาวุธหนักแรงแล้วก็รุ่นนับรุ่นน็อกได้ทุกลูกเลยนะครับซ้อมที่ลูกสวนนะครับสถิติล่าสุดเนี่ยมีแพ้น็อกยก3ให้ศรีวิชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ชนะน็อกยก2ให้กับ โชคชัยชาญนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์และแพ้คะแนนยางดำที่ศึกจิตเมืองนนท์ครับเรียกได้ว่า3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะครั้งเดียวนะครับแพ้ถึง2ครั้งเลยนะครับแพ้ที่ศึกจิตเมืองนนท์เนี่ย2ครั้งเลยนะครับสำหรับลาวีลูกสวนทรงมวยก็ฝีมือใช้ได้นะครับแต่บางจังหวะก็มีเข้าหลัวไม่เห็นนะครับแต่อาวุธหนักแรงรุ่นนับรุ่นน็อกได้ทุกลูกนะครับสำหรับลาวีนะขณะที่คู่ชกของเขาเนี่ยเป็นทางด้านของเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวลีนะครับอ่อนกว่าเด็กกว่า6ปีนะครับอายุแค่15ปีเองนะครับสูง168เซนติเมตรจากพัทลุงนะครับชกไปแล้วเนี่ย80กว่าไฟเลยนะครับเด็กกว่าก็จริงนะครับแต่ผ่านมวยมาเยอะกว่านะครับเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่านะครับ ต้นๆเนี่ยมี เตะขวางแทงบูดุดันนะครับก็ไปปลายเนี่ยมีขยัน ขยันซอยแทงเรื่อยๆนะครับไปปลายเนี่ยแรงแน่นอนครับเป็นมวยเข่านะครับซ้อมที่ลูกเจ้าแม่สายวลีนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับสถิติล่าสุดนี่นะครับชนะน็อกยก3ผาดาเวทที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็แพ้น็อกยก4ให้กับยอดบุญนำที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2นะครับและก็มีชนะคะแนนทางด้านของมหาเทพที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2นะครับนะคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องเก๋าเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมอาจจะมองสวนหลายคนนะครับผมให้ความเก๋าไปที่ ลาวีลูกสวนนะครับแต่ดูเหมือนว่ากระดูกการผ่านมวยมาเนี่ยเป็นทางด้านรุ่นน้องอย่างเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีเนี่ยจะผ่านมวยมาเยอะกว่านะเพราะว่าชกไปถึง80กว่าไฟเลยนะครับแต่ทางด้านรุ่นพี่อย่างราวีลูกสวนเนี่ยชกสถิติอาชีพไปเพียง42ครั้งเองนะครับคู่นี้เท่าที่เช็คอาวุธออกมาแล้วนะครับผมมองแล้วนะครับว่าลาวีเนี่ยเก๋ากว่าเยอะนะครับมีหมัดมีศอกมีหลักเหลี่ยมตัวที่ดีกว่ามากๆครับส่วนเพชรนาคารุ่นน้องเนี่ยอ่อนกว่า5ปีจะเป็นมวยเข่านะครับซะส่วนใหญ่อาวุธหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่เข่าแล้วก็เน้นไปที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมองแล้วครับคู่นี้อาจจะจบสั้นนะครับและผมออกชอบไปที่ลาวีลูกสวนครับตรงนี้ถ้าหากว่าวิเคราะห์ไปแล้วไม่ตรงใจมวยเซียนท่านใดเนี่ยผมต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับมันเป็นเพียงมุมมองวิเคราะห์เพียงคนเดียวของผมนะครับบางคนอาจจะมองทางด้านของเพชรนาคาเก่งกว่าเก๋ากว่าผ่านมวยมาเยอะกว่าแต่ทำไมเวลาผมเช็คอาวุธออกมาแล้วผมเห็นแบบนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงครับว่าผมเห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นบุตรีสอบุญมีฤทธิ์เจอกับวัชรพลไลซิ่งมวยไทยคู่นี้ตกลงชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับนะคู่นี้ตกลงชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับขอเริ่มต้นไปที่บุตรีก่อนเลยก็แล้วกันนะครับบุตรีเนี่ย16 ปีเองนะครับสูง169 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกสถิติอาชีพไปแล้วเนี่ย30 กว่าไฟต์เองเท่านั้นนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับก็เป็นมวยซ้ายวงในก็มีเข่าแรง แทงแหลมๆเจ็บๆนะครับก็ทรงมวยก็บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงดีนะครับซ้อมที่สอบุญมีฤทธิ์นะครับสถิติล่าสุดเนี่ยมีชนะคะแนนทางด้านของเพชรนาวีที่ศึกจ้าวมวยไทยนี่แหละนะครับ2ครั้งเลยนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนทางด้านของ เพชรนาวีครั้งที่3แล้วก็มีชนะเพชรนาวีคนเดิมนี่แหละแต่เป็นการชนะไว้ที่ศึก มวยไทยพลังใหม่ครับเรียกได้ว่า3ไฟต์หลังของบุตรีเนี่ยเจอแต่กับเพชรนาวีคนเดียวเลยครับแต่เพียงแค่เปลี่ยนกันคนละเวทีแค่1ครั้งครับเป็นศึกจ้าวมวยไทย2ครั้งและเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่เนี่ย1ครั้งนะครับก็เรียกได้ว่าบุตรีเนี่ยฟอร์มสดแรงขึ้นมานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือแข้งขวานะสำหรับบุตรีนะครับบูได้ถอยเป็นนะครับจังหวะฝีมือแข้งขวาเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงวงในมีไล่แขนฟันศอกระยะประชิดนะครับส่วนวัชรพลไลซิ่งมวยไทยเนี่ยนะฮะอายุ 20 ปีนะครับสูง 165 เซนติเมตรจังหวัดชัยภูมิชกสถิติอาชีพเนี่ยไปแล้ว 60 กว่าไฟต์เลยดูเหมือนว่าการผ่านมวยมาเนี่ยจะดีกว่าบุตรีนะครับเป็นมวยขวานะครับต่อยหมัดเตะขาได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่แสงมรกตสถิติล่าสุดเนี่ยมีชนะคะแนนทางด้านของดาวิดที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับแล้วก็มีแพ้น็อกยก2ให้กับบัลลังก์เงินที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2นะครับแล้วก็มีชนะคะแนนทางด้านของก้าศึกที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับสำหรับวัชรพลนะครับมวยคู่นี้เท่าที่ผมเช็คออกมาแล้วนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะผมต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะครับ คือมวยคู่นี้เนี่ยมันไม่เคยชกกันมาก่อนครับแต่เท่าที่ผมเช็คอาวุธออกมาแล้วเนี่ยเก่งทั้งคู่สำหรับคู่นี้เนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่างมวยสดกับมวยเก๋านะครับตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าสดน่ะมันจะบดเก๋าได้หรือว่าเก๋าเนี่ยมันจะบดสดเอานะครับต้องบอกตามตรงนะครับ เกินความสามารถของผมจริงครับคู่นี้เลือกยากมากครับคู่นี้นะ แต่ผมมีนัยยะหนึ่งที่อยากจะให้เชื่อผมนะครับสำหรับผมแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมให้ไปเลยนะครับสายบนฟ้าไปก่อนเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยเริ่มที่บุตรีเลยนะครับทำไมถึงมองยากใช่ไหมครับบุตรีเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับนอกเนี่ยมีแข้งขวาแม่นๆหนักๆเน้นๆนะครับในเนี่ยมีไล่แขนแบบขั้นเทพเลยนะครับไม่ให้ใครกดแขนเสียเปรียบได้ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาบทเบียดกันเนี่ยนะครับมีชิงความแข็งแกร่งแข็งแรงวงในเนี่ยได้ดีกว่าคู่ชกตลอดเลยนะครับหรือจะเรียกว่าดีมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับสำหรับทางด้านของบุตรีนะส่วนทางด้านของวัชรพลล่ะทีนี้นะครับก็เก๋านะครับร่างกายดีนะครับนอกเนี่ยมีหมัดนะครับเป็นจุดเด่นที่แล้วก็เป็นนักมวยที่มีจุดเด่นอยู่ที่การเดินเดินบีบตัดระยะตัดเวทีเข้าหาคู่ชกแล้วก็คุมระยะได้ดีบีบระยะได้ดีนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทุกลูกเหมือนกันครับคู่นี้เลือกยากว่ะเอาเลยบอกตรงๆนะต้นๆเนี่ยผมคาดว่า ทางด้านของวัชรพลแหละน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหานะครับบุตรีเนี่ยก็น่าจะรอดักศาสตร์แข้งขวาที่เขาถนัดตรงนี้แหละครับคือโจทย์ไอ้จังหวะการดักศาสตร์แข้งขวาของบุตรีเนี่ยคือโจทย์แข้งขวาของบุตรีเนี่ยมันจะกดรุ่นพี่ยุบช็อตได้ไหมวัชรพลจะยุบจะช็อตจะอยู่ไหมถ้าสมมติว่ากดไม่อยู่เนี่ยก็จะโดนลูกบีบลูกตัดเวทีลูกไล่ประชิดลูกบี้ติดตัวของวัชรพลนี่แหละรอดยากแน่ๆครับถ้าเป็นอย่างนั้นเอาเป็นว่าผมสรุปให้แบบนี้ครับผมให้ไปที่วัชรพลเนี่ย 52% นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ากระดูกเนี่ยน่าจะมีผลแหละนะครับและอีก 42% ที่ว่าเก่งของบุตรีเนี่ยคาดว่าแข้งขวาของบุตรีนี่แหละน่าจะแผงฤทธิ์นะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนำข้อมูลของผมตรงนี้เนี่ยนำไปประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงครับเพราะว่ามวยคู่นี้เนี่ยมันวิเคราะห์ยากผมต้องวิเคราะห์ออกมาให้แบบนี้นะครับถามผมจะไม่ฟันธงเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมให้ไปที่เก๋ากระดูกประสบการณ์อย่างวัชรพล 52% อีก 42% เนี่ยผมก็กลัวว่าแข้งของบุตรีเนี่ยมันจะแผงฤทธิ์ใส่รุ่นพี่เอานะครับแต่มันก็ไม่ชัวร์ทั้งสองฝ่ายนะครับทางที่ดีครับสายบนฟ้ามาอย่างแน่นอนครับสำหรับมวยคู่นี้เอาไปประกอบการตัดสินใจเอานะเพื่อนๆพี่ๆนะ ต่อกันที่คู่ที่3เลยครับเป็นคู่เอกของรายการของเรานะครับเป็นเพชรป่าศักเจอกับก้านรงค์ครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นเพชรป่าศักเนี่ยที่ชนะไปในครั้งนั้นนะครับคู่นี้ตกลงชกกันที่พิกัด117 ปอนด์นะฮะผมขอเริ่มต้นที่เพชรป่าศักก่อนเลยก็แล้วกันนะครับอายุ19 ปีสูง176 เซนติเมตรนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ชกไปแล้วเนี่ยสถิติอาชีพเนี่ยนะฮะ70 กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับเรื่องศาสตร์แข้งเข่าล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นวงในอย่างแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเพชรป่าสักนะก็วงนอกเนี่ยผมสังเกตดูมีแข้งขวาที่คอยดักคอยโต้หลังๆเนี่ยมีนอกจากเข่าแล้วเนี่ยมีแข้งขวาที่คอยดักคอยโต้คู่ต่อสู้ได้แม่นยำนะแข้งขวาฝีมือครับหรือจะเรียกง่ายๆว่าแข้งขวา 5G ครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าพ่อกุมกันนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับสถิติล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้านของเพชรเอกที่ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็มีแพ้คะแนนของเผด็จศึกที่ศึกจ้าวมวยไทยนี่แหละและก็มีแพ้คะแนนทางด้านของดาวแดงที่ศึกจ้าวมวยไทยนี่แหละเรียกได้ว่าที่ศึกจ้าวมวยไทย3ครั้งหลังสุดเนี่ยแพ้2ชนะ1นะครับก็ฟอร์มก็เพชรป่าสักตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆครับก็ถือว่าไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะครับก็เป็นมวยที่จังหวะฝีมือใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเพชรป่าสักนะเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็หน้าเสือค่อนข้างแข็งแรงด้วยมากันที่ก้านรงค์ครับอายุ17ปีสูง170เซนติเมตรจากจังหวัดชุมพรนะครับชกสถิติอาชีพไปแล้วเนี่ย50กว่าไฟต์นะครับก็เป็นมวยสูงยาว เข่าดีนะครับวงในเนี่ยมีล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงแทง แหลมแหลมเจ็บๆนะครับบูดูดันวงในนะครับก็เรียกได้ว่าทั้งสองเนี่ยมีเพลงเข่าพอๆกันด้วยดีพอๆกันด้วยกันทั้งคู่แหละนะครับนะถ้าเกิดจะเอาจริงๆแต่หลังๆมาดูเหมือนว่าเพชรป่าสักจะเล่นจังหวะฝีมือมากกว่านะครับนะ หรือจะเรียกว่าเหมือนกันก็ได้นะฟอร์มคล้ายๆกันเลยนะครับสองคนนี้นะซ้อมที่ เกียรติฟูเฟื่องนะครับสำหรับก้านรงค์จังหวัดสุราษฎร์ธานีสถิติล่าสุดมีแพ้คะแนนของเผด็จศึกที่ศึกจ้าวมวยไทยและก็มีชนะน็อกยก4เพชรเอกที่ศึกจ้าวมวยไทยและก็มีชนะน็อกยก2เดชอนันต์ที่ศึกจ้าวมวยไทยเรียกได้ว่า3ฟอร์มล่าสุดเนี่ยโคตรเปี้ยงป้างเลยนะครับแพ้แค่ครั้งเดียวครับชนะ2ครั้งเลยนะครับก็ฟอร์มค่อนข้างดีกว่าทางด้านของเพชรป่าสักดูเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เจอกันจริงๆเนี่ยจะแก้มือล้างตาได้ไหมคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งครับเมื่อวันที่30พฤษภาคม ที่ศึกจ้าวมวยไทยนี่แหละครับเป็นเพชรป่าสักที่เบียดชนะคะแนนไปได้ในครั้งนั้นเอาตรงๆนะครับคู่นี้เนี่ยมันจะคล้ายๆหนังม้วนเดิมนะเท่าที่ผมวิเคราะห์ออกมานะครับมันจะเบียดกันอีกครั้งแหละนะครับเพราะเท่าที่ผมเช็คอาวุธออกมาแล้วนะครับ มันกินกันยากมากๆครับ ผมบอกเลยว่ามันกินกันยากมากๆครับเพราะกระดูกมวยตอนนี้เนี่ยมันทันกันแล้วนะครับจะว่าทางด้านของก้านรงค์เนี่ยอ่อนกว่า ผ่านมวยมาน้อยกว่าก็ไม่ใช่ครับตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ากระดูกมวยมันทันกันจริงๆครับก่อนอื่นเนี่ยสายบนฟ้าติดดาวให้ก่อนเลยนะครับและก็ตัวชอบเนี่ยที่ผมชอบจริงๆเลยจริงๆในใจเลยนะเท่าที่ไปเช็คอาวุธมาเนี่ยผมมองไปทางก้านรงค์ก่อนนะตอนแรกผมมองไปทางก้านรงค์นะครับก่อนตอนแรกนะครับ เพราะว่าจะได้ลอยกว่าแล้วก็ไปปลายเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงมากและแรงขึ้นมาเยอะมากๆครับแต่ อย่าเพิ่งคิดไปนะครับสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนใจที่มาชอบทางด้านของเพชรป่าสักก็คือ เรื่องหน้าเสือของบรรยากาศครับเสียงเฮ นะครับเรื่องหน้ากาศ เรื่องหน้าเสือบรรยากาศเสียงเฮของฝั่งทางด้านของเพชรป่าสักเนี่ยมันแรงจริงครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยรอดูได้เลยครับ ถ้าสำหรับเพชรป่าสักกับก้านลงแล้วเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าหน้าเสือเพชรป่าสักแข็งกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับว่ามวยคู่นี้เนี่ยมันคู่ขี้สูสีกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับมันจะเบียดกันไปเบียดกันมาถึง5ยกอย่างแน่นอนครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยเรื่องบรรยากาศหน้าเสือตรงนี้เนี่ยเราจะนำมาไม่วิเคราะห์ไม่ได้ครับยิ่งตัวบนเนี่ยเอาใครวันนั้นเนี่ยต้องสังเกตดูให้ดีเลยครับมวยคู่นี้ทุกวันนี้มวย5ยกนักวิเคราะห์อย่างเราเนี่ยต้องหาข้อมูลให้แน่นครับไม่งั้นเนี่ยเจ๊งกันเป็นแถบอย่างแน่นอนครับไปที่เพชรป่าสักก่อนเลยก็แล้วกันครับ มองแล้วนะครับหน้าเสือแข็งกว่าแน่นอนครับเพราะว่ามวยมันเบียดกันจริงครับสำหรับคู่นี้ถ้าใครยังจำได้วันนั้นนะเพชรป่าสักเจอกับเดชอนันต์วอเวียงสาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละวันนั้นผมว่าเดชอนันต์วอเวียงศักดิ์ชกดีกว่าเพชรป่าสักนะแต่บรรยากาศหน้าเสือของ เพชรป่าสักดีกว่าครับ และยิ่งเมื่อวานนี้ศึกเพชรยินดีนะครับชาติมังกรเจอกับพลอยพิชาติครับเห็นหรือยังครับหน้าเสือบรรยากาศกพน.มีผลไหมตรงนี้เราอย่าลืมวิเคราะห์นะครับมวย5ยกเนี่ย เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเอาละครับนำเอาไปประกอบการตัดสินใจกันเอาเองก็แล้วกันครับผมหาข้อมูลให้เต็มที่ได้แค่นี้จริงๆครับสุดความสามารถแล้ว แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่ที่4เลยนะครับเป็นโอปอ เจอกับไซโยกพิกัด124ปอนด์นะครับโอปอสอพรชัยเจอกับไซโยกเกียรติไพศาลคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับแต่หลังๆเนี่ย เจ้าไซโยกเกียรติไพศาลเนี่ยจะชกตอนกลางคืนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับชกอยู่ที่สมุยนะครับชกอยู่ที่เวทีสิงห์ป่าตองนะครับ วันนี้เรียกได้ว่ามาชกกลางวันที่ช่อง3เนี่ยเปิดตัวในช่อง3เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของเขาเลยนะครับ ก็สำหรับ2คนนี้นะครับเป็นนักชกที่อาวุธหนักอาวุธแรงคล้ายๆกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ทางด้านของโอปอเนี่ยเหมือนว่าจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับแล้วก็ไปปลายเนี่ยมองว่ามีเข่าที่ได้เปรียบนะครับและมองว่าชก5ยกอยู่ตลอดเวลามากกว่าทางด้านของไซโยกนะครับเพราะทางใต้เนี่ยรู้สึกว่าจะนานๆทีขึ้นโปรแกรมครั้งหนึ่งมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ ก็สำหรับมวยชอบคู่นี้ผมชอบไปที่โอปอนะเพราะว่า ไปปลายเนี่ยมีเข่าดีกว่านะครับมองแล้วชอบไปที่โอปอสอพลชัยนะครับ มากกว่านะครับคิดว่าโอปอสอพลชัยเนี่ยจะเบียดเอาชนะคะแนนได้ในท้ายสุดครับ สำหรับมวยชอบคู่นี้นะครับดูแล้วนะครับเพราะว่าโอปอเนี่ยน่าจะได้เปรียบเรื่องการขยับเขยื้อนการชกอยู่ในกรุงเทพมากกว่านะครับสำหรับไซโยกเนี่ยเดินทางสายใต้ก็ได้ชกแหละนะครับยิ่งเป็นชกกลางคืนด้วยนานๆทีมีไฟนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีผลนะครับไปที่โอปอสอพรชัยครับสำหรับมวยชอบคู่นี้นะครับ แล้วก็จะทวนมวยชอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่แรกเนี่ยนะครับลาวีเนี่ยนะครับไปที่ลาวีนะครับคู่ที่2เนี่ยบุตรีไปที่วัชรพลนะครับแล้วก็คู่ที่3เนี่ยไปที่เพชรป่าสักคู่ที่4ไปที่โอปอนะครับนะ ก็สำหรับมวยติดดาวศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่20 ธันวาคม 2568 ผมให้ไปที่คู่แรกนะครับผมให้ไปที่คู่แรกเลยนะครับเป็นลาวีลูกสวนเจอกับเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวลีพิกัด123 ปอนด์คู่นี้ผมมองว่าลาวีเก๋ากระดูกประสบการณ์มีการเป็นมวยหลักเหลี่ยมชั้นเชิงมากกว่าถึงแม้ว่าการผ่านมวยมาจะน้อยกว่านะครับแต่ผมกลับมองว่าลาวีเนี่ยดูดีกว่าเพชรนาคาผ่านมวยมาก่อนก็จริงผ่านมวยมาเยอะกว่าก็จริงครับแต่อายุแค่15ไม่รู้ว่าการฟิตซ้อมจะดีไหมนะครับยิ่งช่วงนี้ไปโรงเรียนการฟิตซ้อมจะกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นตรงนี้ก็มีผลนะครับอีกทั้งแล้วเพชรนาคายังเป็นมวยเข่าส่วนลาวีเนี่ยเป็นมวยหมัดเป็นมวยฝีมือครับมองแล้วครับลาวีได้เปรียบติดดาวไปให้ราวีลูกสวนครับสำหรับมวยติดดาวคู่นี้